ท่านที่เคารพครับ สารสวนชวนคิดวันนี้ นำข้อคิดจิตใจ มาฝากท่านที่เคารพ ท่านวันนี้ จะเรียนฝากข้อคิด เป็นเชิงคำถามว่าปล่อยสัตว์ ด้วยเหตุผลใด เป็นพุทธศาสตร์ เหตุผลใดเป็น ไสยศาสตร์ <laughs> นี่คือประเด็นคำถาม แต่ว่าต้นปล่อยปล่อยสัตว์เนี่ยด้วยคิดยังไงมันจะเป็นพุทธศาสตร์ แล้วปล่อย คิดยังไงมันจะเป็นไสยศาสตร์แล้วปล่อย นี่ นี่คือชวนคิด บอกแล้วว่าสารนี้เป็นสารชวนคิด <laughs> ต้นฟังแล้วท่านไปคิดนะครับ เอาประเด็นแรกก่อน คนบางคนปล่อยเพราะว่าหมอทักว่าถ้าเอาสัตว์ไปปล่อยแล้วเนี่ยจะหายโรคหายภัย ถ้าปล่อยแล้ว บอกว่าจะหายโรคหายภัย หรือจะมีโชคมีวาสนา ถ้าใครคิดอย่างนี้แล้วเอาสัตว์ไปปล่อย จะเป็นปูเป็นปลา เป็นเต่า หรือจะเป็นสัตว์ที่มีพิษ <laughs>
จะมีตะขาบยักษ์มันถึงมาอยู่
อย่างตะขาบอย่างเงี้ยเป็นสัตว์ที่มีพิษ หรือจะเอา
ตรงนี้
สัตว์ที่อันตรายดูอย่างเงี้ยเห็นเสือเอาไปปล่อย ไปเห็นเขา กักขังแล้วก็ไปซื้อมาไปปล่อย หรือ ไปซื้อวัวซื้อควาย <laughs> จากตลาดโคกระบือเนี่ย แล้วเอามาเอามาปล่อย ปล่อยกันไปปล่อย ให้คนที่เขามีเมตตาเอาไปเลี้ยง <laughs> ก็ถือว่าไปปล่อยเพราะว่ามันรอดจากการนำไปฆ่า แล้วไปปล่อยแล้วคิดว่า จะหายโรคหายภัย <laughs> จะมีโชคมีวาสนา ถ้าใครคิดอย่างนี้ ก็ต้องถามเลยว่า มันเป็นเหตุเป็นผลหรือไม่ เป็นเหตุเป็นผลที่ ที่สามารถที่จะสามารถที่จะวิเคราะห์ได้ว่า มันเป็นเหตุเป็นผลที่เป็นจริงได้ ถ้ามันไม่มีเหตุไม่มีเหตุมีผลไม่อาจที่จะเป็นจริงได้ ไม่อาจที่จะ รู้ได้ด้วยตัวเอง ถ้าอย่างนั้นแสดงว่ามันเป็นไสยศาสตร์ มันเป็นไสยศาสตร์ มันเป็นไสยศาสตร์นะ ถ้ามันไม่อาจที่จะ รับรู้ได้ด้วยประสาทสัมผัส มันไม่เป็นสันทิฏฐิโก พูดง่ายๆไม่เป็นสันทิฏฐิโก มันไม่สามารถที่จะรู้ได้ตนเอง อย่างนี้มันเป็นไสยศาสตร์ นี่ นี่ปล่อยเพราะว่า จะหายโรคหายภัย จะปล่อยเพราะว่าจะได้มีโชควาสนา ถ้าใครปล่อย จะปล่อยสัตว์อะไรก็ตามอ่ะ ถ้าคิดอย่างนี้แล้วปล่อยเนี่ยถือว่าเป็นไสยศาสตร์ ไม่ใช่พุทธศาสตร์ นะครับ บางคน ปล่อยเพราะว่า เป็นการต่ออายุ <laughs> อันนี้คนเจ็บป่วยนะ คนเจ็บป่วยบางคนนี่ไปหาหมอดูหมอดูบอกเอ้ย ดู น่าจะอายุไม่ยืดเนี่ย ไปปล่อยเต่านะ จะได้อายุยืน เป็นการต่ออายุ ถ้าไปปล่อยสัตว์จะเป็นเต่าหรืออะไรแล้วแต่ ถ้า ปล่อยตามหมอดูทักบอกว่าแล้วจะต่ออายุจะอายุยืนเนี่ย ถามว่า มันเป็นสันทิฏฐิโกหรือเปล่า มันสามารถที่จะ ศึกษาวิเคราะห์หาเหตุหาผล มารองรับได้ว่าเป็นจริง อายุยืน เนี่ยส่วนมากก็ปล่อยเต่า <laughs> ถ้ามันไม่มีเหตุผลมารองรับที่เป็นไปได้ อันนั้นเป็นไสยศาสตร์อีก เป็นไสยศาสตร์ไม่ใช่พุทธศาสตร์ <laughs> นี่กรณีปล่อยเต่าเพื่ออายุยืน เรียนว่าเป็นหลักของไสยศาสตร์ ไม่ใช่หลักของพุทธศาสตร์ นี่ประการที่สองนะ ประการที่สาม ประการที่สามนี่ ปล่อยเพื่อเอาบุญ <laughs> ประการที่สามปล่อยเพื่อเอาบุญ บางคนบอกว่า เอาปลาเอานก เนี่ยเอาปลาไปปล่อยลงน้ำเนี่ย <laughs> เอานกไปปล่อย เข้าป่าคืนธรรมชาตินี่ เอาเสือสิงห์กับสิงแรดไปปล่อยคืนธรรมชาติเนี่ย บางคนบอกว่าเอาบุญ <laughs> จะได้บุญปล่อยแล้วจะได้บุญ ถ้าบอกว่าปล่อยเพื่อเอาบุญนี่ ต้องถามว่าบุญคืออะไร บุญคือถ้าบอกว่าบุญคือสบายใจ อืม ใช่ ปล่อยแล้วสบายใจ <laughs> ใช่ใช่ใช่เป็นบุญนะ ถ้าบอกว่าบุญน่ะคือ ความอิ่มใจ <laughs> อิ่มเอิบในใจ อิ่มเอิบในใจคือก็คล้ายๆกับการสบายใจนั่นแหละ <laughs> เอ้า ถ้าปล่อยแล้วบอกว่าสบายใจ นะสุขใจ ถ้าสุขใจสบายใจคือบุญ ถ้าบอกว่าปล่อยสัตว์แล้วได้บุญ คุณปล่อยแล้วคุณสบายใจใช่ไหม ใช่ <laughs> ถ้าคุณสบายใจคุณได้บุญ <laughs> เอออันนี้ใช่ ถ้าปล่อยเพื่อที่จะเอาบุญนะคุณสบายใจ ถ้าคุณไม่ได้ปล่อยคุณจะทุกข์ใจใช่ไหม อ่า ถ้าคุณไม่ได้ปล่อย ถ้าคุณ ไม่ได้ปล่อยนกปล่อยปลาไม่ได้ปล่อยกบปล่อยเขียดไม่ได้ปล่อยเสือกระสิงกระทิงแรดไม่ได้ปล่อยอะไรแล้วแต่ <laughs> ถ้าคุณไม่ได้ปล่อยแล้วคุณไม่สบายใจ พอคุณปล่อยปุ๊บคุณสบายใจ ถ้าบอกว่าบุญคือสบายใจ ถามว่า เป็นทันทีโกไหมบอกเป็น <laughs> เพราะปล่อยแล้วสบายใจ ถ้าอย่างนั้นเป็นไสยศาสตร์หรือพุทธศาสตร์ อ่ะอันนี้เป็นพุทธศาสตร์นะอันนี้เป็นพุทธศาสตร์เพราะว่ามันเป็นจริงปล่อยแล้วมันสบายใจ <laughs> ถ้าไม่ปล่อยแล้วมันไม่สบายใจก็ถือว่าเป็น เป็นพุทธศาสตร์ไม่ใช่ไสยศาสตร์นะครับ ทีนี้ ประการที่สี่ ปล่อยเพื่อ สะเดาะเคราะห์ บางคนเขาใช้คำว่าสะเดาะเคราะห์ เพราะว่าเขา หลายปีมาแล้วเขาไม่เคยมีโชคเลย <laughs> ถ้าไม่ปล่อยสัตว์แล้ว <coughs> คุณจะโชคดี มันจะเหมือนกับที่พูดมาเมื่อตอนต้น นะ คนที่ ไปปล่อยแล้วบอกว่า จะหายโรคหายภัย จะได้รับ วาสนาโชควาสนา ความคิดอันนี้ก็คล้ายๆกันกับความคิดที่บอกว่าปล่อยแล้ว เป็นการสะเดาะเคราะห์คล้ายๆกัน เพราะนั้นถ้าเหตุผลว่าปล่อยเพื่อเป็นการสะเดาะเคราะห์ ถามว่า มันเป็นเหตุผลที่สามารถรับรู้ได้ ในประสาทสัมผัสหรือไม่ อันนี้ จะกลายเป็นเรื่องของ หาเหตุผลรองรับยาก เพราะฉะนั้นถ้าจะบอกว่าปล่อยเพื่อสะเดาะเคราะห์ แน่นอนอันนี้จะกลายเป็นอยู่ในกลุ่มของไสยศาสตร์ นะอยู่ในกลุ่มของไสยศาสตร์ไม่ใช่พุทธศาสตร์ นะอย่าลืมนะว่า ไอ้ไสยศาสตร์นั้นหมายถึงศาสตร์ความรู้ของคนที่ยังอ่อนอยู่ ยังอ่อนเรื่องของเหตุผลยังอ่อนเรื่องสติปัญญายัง เปรียบเหมือนกับคนที่ <laughs> นอนอ่ะคนนอนหลับอ่ะไสยะแปลว่าหลับแปลว่าหลับแปลว่านอนอยู่ ไสยศาสตร์คือศาสตร์ของคนที่นอนหลับอยู่ ก็ไปคิดดูเดี๋ยวคนนอนหลับมัน <laughs> มันจะมีสติปัญญาอะไรนอนหลับ นะนอนหลับมันก็คล้ายๆกันกับขอนไม้ที่ท่อนทิ้งอยู่นั่นแหละ <laughs> ดีดีหน่อยคือว่ามันยังมีลมหายใจอยู่นะครับ เพราะฉะนั้น ถ้าบอกว่าปล่อยสัตว์เพื่อเป็นการสะเดาะเคราะห์อันนี้ก็ฟันธงเลยว่าอยู่ในกลุ่มของไสยศาสตร์ ไม่ใช่กลุ่มของพุทธศาสตร์ นะครับ นี่ ทีนี้ ไปดู เหตุผลประการที่ห้าของคนที่ปล่อยสัตว์ คนบางคนบอกว่าปล่อยสัตว์เพราะว่าสงสารมัน อย่างเราไปเห็น นก นะ หรือว่า เสือสิงห์กระทิงแรด มันไปติดบ่วงของนายพราน แล้ว คุณไปเห็นคุณก็เลยสงสารมัน คุณก็เลย ปล่อยมันออกจาก เครื่อง ดักสัตว์เหล่านั้น ปล่อยมันเป็นอิสรภาพไป หรือคนไปเห็นเลี้ยงนก คุณก็ไปซื้อมันแล้วก็ไปปล่อยคืนธรรมชาติ คุณบอกว่ากักขังไว้มันไม่เป็นธรรมชาติ สงสารมัน หรือ คุณเห็นเขาวัวควาย ไปเข้าโรงฆ่าสัตว์ คุณก็สงสารมัน คุณก็ไปเลยไปไถ่มาไปซื้อมาแล้วเอาไป ให้คนที่เขามีเมตตาเลี้ยงดู โดยคุณให้เหตุผลว่า ปล่อยมันเพราะว่าสงสารมัน <laughs> ถามว่าการคิดอย่างนี้ เป็นพุทธศาสตร์หรือเป็นไสยศาสตร์ เพราะถ้าตอบว่าปล่อยเขาเพราะว่าสงสารเขาเนี่ยคำว่าสงสารเนี่ยมันเป็นหลักพุทธศาสนา ตรงเป๊ะอยู่แล้ว <laughs> สงสารเนี่ยคือมันเป็นหลักพุทธะ นะเพราะว่าในหลักของพรหมวิหารสี่มันมี ข้อหนึ่งคือคำว่าสงสารนะคือเมตตากรุณา มุทิตาอุเบกขา นะครับ คำว่ากรุณานั่นคือความ คิดสงสาร ที่อยากจะให้ ผู้อื่นหรือสิ่งมีชีวิต นั้นพ้นจากความทุกข์ คือถ้ามีความทุกข์แล้วคิดที่จะช่วยเขาให้เขาพ้นจากความทุกข์ จะเป็นการ ช่วยสิ่งมีชีวิต จะเป็นสัตว์เดรัจฉานหรือว่าจะเป็น นกหนูปูปลา อะไรก็ตาม ถ้าเราคิดสงสารเขาน่ะ บอกว่าสงสารเขาเนี่ย มันเข้าหลักของเมตตาเข้าหลักของกรุณาทั้งหมดเลย นะ เมตตาก็คือ รักผู้อื่น นะครับมีความรักผู้อื่น กรุณาคือสงสารคิดจะช่วยเขาพ้นทุกข์แล้วก็ช่วยเขา แม้ว่าจะเป็น สัตว์อะไรก็แล้วแต่ จะเป็นสัตว์ร้ายสัตว์ไม่ร้ายสัตว์มีพิษสัตว์ไม่มีพิษ ก็แล้วแต่ถ้าคุณสงสารแล้วคุณเอาไปปล่อย หลักข้อนี้ เป็น พุทธศาสตร์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ <laughs> หลักข้อนี้เป็นพุทธศาสตร์ มันตามหลักของคำสอนทางพุทธศาสนาไม่ใช่ไสยะ นะถ้าบอกว่าปล่อยเขาเพราะว่าสงสารเขาเนี่ยถือว่าเป็น ตรงตามหลักพุทธศาสนา นะ โดยเฉพาะยิ่งนั้นหลักพุทธศาสนานั้นท่านบอกว่า การที่จะไปรักใครไปเมตตาใครนั้นด้วยความสงสารคิดเสียว่าเขาก็คือเพื่อนเกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น ไม่ว่าจะเป็น สัตว์เดรัจฉานจะเป็นมนุษย์ อะไรแล้วแต่ ขึ้นชื่อว่าสิ่งมีชีวิตแล้ว ในหลักพุทธศาสนานั้นท่านให้ถือว่า เขาคือเพื่อนเกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น เพราะนั้น การปล่อยสัตว์ด้วยความเมตตา หรือด้วยความสงสารเนี่ยถือว่า อันนี้ ตรงกับหลักพุทธศาสนาเป็นไสยศาสตร์หรือไม่คำตอบคือไม่มันเป็นพุทธศาสตร์ ร้อยเปอร์เซ็นต์เป็นพุทธศาสตร์ร้อยเปอร์เซ็นต์นะนี่ อันนี้คือ <laughs> สารสวนชวนคิด นำมาสกิจใจท่านที่เคารพ เพื่อท่านจะได้คิดดูว่าถ้าท่านจะปล่อยสัตว์สักตัวเนี่ย คิดแบบไหนจะเป็นไสยศาสตร์ คิดแบบไหนไปปล่อยแล้วจะเป็นพุทธศาสตร์ นะครับ ย้ำอีกทีว่าไสยศาสตร์นั้นเป็นศาสตร์ของคนที่ มีสติปัญญายังด้อยอยู่ยังอ่อนด้อยอยู่ <laughs> บางคนพูดหยาบๆเลยเป็น พูดว่าไสยศาสตร์คือศาสตร์ของคนปัญญาอ่อน <laughs> บางคนพูดอย่างนั้นนะครับ เราไม่ต้องพูดอย่างนั้นหรอก ไม่ต้องถึงขนาดว่าเป็นศาสตร์ของคนปัญญาอ่อนเพียงแต่พูดว่าไสยศาสตร์นั้นเป็นศาสตร์เป็นความรู้ของคนที่ยัง ไม่พัฒนาด้านเหตุผล นะ คือศาสตร์ของคนที่ยังไม่พัฒนา ด้านเหตุผล เสมือนกับทารก เสมือนกับเด็กๆที่ยังอ่อนต่อโลกอ่อนต่อประสบการณ์ อ่อนต่อภาวะที่จะมาพินิจพิเคราะห์ว่าอะไรคือเหตุผลอะไรเป็นสิ่งที่ เป็นไปได้อะไรคือสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ ถ้าวิเคราะห์แล้วพินิจแล้วเห็นว่ามันเป็นสิ่งที่มีเหตุมีผลรองรับเป็นไปได้ อันนั้นก็จะเป็นหลักของพุทธศาสตร์แต่ถ้าหาเหตุผลเดือนราวนี่เกินแหละ แทบจะหาไม่เจอเลย เป็นแนวความคิดเป็นเพียงแต่คาดคะเน นึกเอาเองอ่ะนึกเอาเองอ่ะพูดง่ายๆมันนึกเอาเองนะ มีใครมาบอกปุ๊บก็เออตรงกับความคิดของเราเหมือนกันว่า มันหาเหตุผลรองรับอื่นยาก ถ้าอย่างนั้นก็จะเป็น ไสยศาสตร์เป็นไสยศาสตร์ <laughs> นี่คือ สารที่เอามาฝากท่านเป็นข้อคิด หวังว่าท่านที่สดับรับฟังมาตั้งแต่แรกคงจะได้ข้อคิดไม่มากก็น้อย นะขอขอบคุณทุกท่านที่ตามชมในโอกาสนี้นะครับ ขอบคุณขอบคุณแล้วก็ขอบคุณ